สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับคลิปแกะกล่องรีวิว ซึ่งวันนี้พิเศษมากๆนะครับ เรามีไอเทม Secret นะครับจากร้าน Top Card นะครับซึ่งส่งมาให้เราถึง สาม ชิ้นด้วยกัน โดยให้ทางพี่จ่าได้ทดลองใช้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็ให้แจกทางลูกเพจนะครับอีกจำนวน สอง ชิ้นด้วยกัน ซึ่งเราจะทำกิจกรรมทาง YouTube นะครับหาผู้โชคดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศกิจกรรมในวันที่หนึ่งนะครับ ไอเทมนั้นจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ เป็น Deck Box นะครับ นี่สีสันสดใสนะครับ มีอยู่ สาม สี แต่ต้องบอกก่อนนะครับ สีที่เราเห็นตรงนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับ ซึ่งทางร้าน Top Card บอกว่าจัดทำมาเพื่อแจกในกิจกรรมเท่านั้นนะครับ ซึ่งพี่จ่าเนี่ยขอแฮปไป หนึ่ง ชิ้นนะครับ โดยเป็นขอเป็นสีม่วงก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะขอแจก สอง สีนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สีเหลืองด้วยกันนะครับอ่าซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวฟังก์ชันการใช้งานของกล่องนี้กันก่อนนะครับ เบื้องต้นถามว่ามันจำเป็นยังไงนะครับสำหรับ Deck Box ซึ่งแน่นอนสำหรับคนที่เล่นการ์ดเนี่ยเราก็จะต้องมีกล่องที่เอาไว้ปกป้องนะครับตัว deck ของเรานะครับ นอกจากตัว sleeve ที่จำเป็นมากๆแล้วนะครับ ก็ยังจะต้องมีกล่องเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ทั่วๆไปนะครับ basic เรามาดูกล่องของ Top Card แล้วกันนะครับ ว่าฟังก์ชันเขามีอะไรบ้าง ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นงานเขาเรียกว่า ทรี ดี Printing นะครับนี่สีสันสดใส ซึ่งต้องบอกว่าในร้าน Shopee มีจำหน่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองแล้ว ซึ่งตรงด้านหน้าเนี่ยจะใส่ top load ได้นะครับนี่จะใส่การ์ดได้ ตรงนี้จะใส่เป็น top load ได้นี่เขาใส่มาให้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใส่การ์ดของเราเข้าไปได้นะครับนี่เดี๋ยวยกตัวอย่างเนาะเอาพระอิศวรปลอมนะเอาพระอิศวรปลอมใส่ไปก่อนนะสำหรับเอ่อใครที่อยากโชว์นะครับ อยากโชว์เป็นปก deck เนาะอ่านี่เราก็จะมีปก deck หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเอ่อก็จะใส่เป็น top load เขาก็จะแถมมาแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวฝาปิดเนี่ยจะเป็นตัวสลักนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลื่อนปิดเข้าไปนะครับเนี่ยหรือปุ๊บนี่มันก็จะดูดเลยแรงดึงดูดสูงครับเห็นไหมชุบจะมีความบางครับ แล้วก็ค่อนข้างคล่องตัวแหละอืมมีความเรียกอะไรแข็งแรงพอสมควรเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะงานเนี้ยบครับ งานเนี้ยบมากๆนะครับสำหรับตัว deck case นี้เนาะอ่ะเรามาดูสีเหลืองกันต่อครับนี่อืมสีสันแบบเปรี้ยวใจมากๆอ่ะเราลองมาหาการ์ดเอาไปใส่นี่ลองเอากัปตันเจ็ดสีมาใส่ดิชึบลักษณะการใช้ก็ง่ายครับ มันสไลด์ออกมาแค่นี้เองเนาะสไลด์ออกมาเลยนะครับ แล้วก็ดัน top load ออกมาปุ๊บ จริงๆเอาการ์ดสวยๆก็ได้นะ หรือว่าการ์ดแบบลำเอียงอ่ะเอามาใส่นะครับนี่ชึบ แหมเป็นไง พอดีเป๊ะนะครับอพอดีเป๊ะ เราอาจจะต้องเลื่อนตัวการ์ดนี้ลงไปอีกสักหน่อยนะ ชึบ นี่ พอดีเป๊ะ เห็นไหมพอดีเป๊ะ ด้านเรียบ ด้านเรียบ ด้านเรียบอยู่ด้านล่างเนาะ สลักแล้วก็ดันเข้าไปแค่นี้เองนะครับ นี่โอเค เรียบร้อยนะครับ ไม่มีหลุดครับ ไม่มีหลุด <laughs> ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราใส่ deck แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ deck ที่จะนะครับ ก็จะเป็น deck ที่มีจำนวน ห้าสิบ เนาะ แล้วก็จะบวก life card ไปอีก ห้า นะครับ นี่สำหรับ deck นี้นะครับ นี่ แล้วก็จะเป็น deck ที่ใส่ sleeve สองชั้นด้วย ก็จะมี sleeve ที่เป็นลายนะครับ นี่จะเป็นลายแบบนี้ แล้วก็จะเป็น outer นะครับ ค่อนข้างแข็งเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองใส่กันดูเนาะ ปึ๊บ พอดีไหม ไม่ใช่ไม่พอดีนี่หน้าแตกเลยนะ <laughs> โอเค นี่พอดีไหม พอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่ ชึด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 อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็ ง่ายๆครับ นี่ดันเบาๆเลย แล้วมันก็จะดูดเข้าไป นี่ปิดเรียบร้อย ไม่มีหลุดครับ ง่ายมาก น่าใช้ครับ น่าใช้ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับสองสีนี้นะ ซึ่งทางเราก็จะมีกิจกรรมแจกนะครับ <laughs> ยังไงก็จะประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ ในวันที่หนึ่งนะฮะ ก็ติดตามกันได้ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนาะ deck case แบบนี้ไม่ต้องลุ้นนะครับ สามารถที่จะซื้อได้ที่ช่องทางเอ่อ Shopee นะครับ เข้าไปที่ทางร้าน Top Card แล้วก็เข้าไปที่หมวดของกล่อง deck นะครับ แล้วก็ลองมองหากล่องที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเขามีอยู่ ห้า สีด้วยกันนะครับ สีน้ำเงิน สีดำ สีแดง สีเขียว และสีขาวนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะใส่ top load นะครับ โชว์หน้าการ์ดได้ แล้วก็ฝากล่องบานเลื่อนนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กนะครับ แรงดึงดูดสูงนะครับ ความจุการ์ดเนี่ยได้หกสิบ บวกๆอยู่แล้วนะครับ มีทั้งหมด ห้า สีอย่างที่กล่าวไป ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Deck Case ของ Top Card นะครับ